สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เราก็บ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเงินมาให้เนาะ จากประเทศแคนาดาแล้วก็ประเทศ ยู เอส เอ เนาะ เป็น เอฟ ซี ของบ่าวลาวกับสาวลาวเนาะ สาวสวรรค์สาวแพเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ส่งเงินมาช่วยเหลือสาวปอเป็นค่าหืดค่ายาเนาะ เงินจำนวนเงินทั้งเบิดก็เป็น อาจจะไล่เป็นเงินไทยบ่เป็นเด้อพี่น้อง สาวปอก็บ่เก่งเรื่องเลขเนาะ ตีบ่ถูกเนาะ เป็นไล่เป็นเงินกีบเนาะ เงินลาวเป็นสามล้านกับเจ็ดแสนเนาะพี่น้อง รวบรวมทั้งเบิดที่เพิ่นส่งมาให้ อันนี้คือไล่รวมกันเลยเนาะพี่น้อง เป็นเงินสามล้านเจ็ดแสนที่เพิ่นส่งมาให้สาวปอ สาวปอก็บ่มีหยังหลายเนาะ นอกจากขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ส่งเงินมาให้เนาะ จั่งใดก็ขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญ เฮ็ดเวียกงานการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะพี่น้อง ทานลูกหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลคืนล้านเท่าพันเท่าเนาะ เราก็บ่มีหยังสิตอบแทนเพิ่น เพราะว่าการใช้จ่ายนี่ก็หลายพอสมควรเนาะ ค่ารถเพิ่นก็ยังบ่ทันได้จ่าย เพราะว่าเราก็บ่มีรถ ก็เลยต้องจ้างรถเขามาส่งอยู่โรงหมอแขวงเนาะ แต่ แต่ก็ไปหลายที่เนาะ แต่ละที่เราก็ไปไกลพอสมควร ค่ารถค่าน้ำมันเพิ่น เพิ่นก็คิด ค่ารถเพิ่นก็ประมาณหมื่นหนึ่งเนาะ แต่ก็สิลองแบบสิลองถามเพิ่นก่อนเนาะว่าลดได้บ่ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเราก็บ่มีเงินหลายเนาะพี่น้อง เราก็บ่มีเงินหลาย ก็ได้สาวแพกับบ่าวลาวเพิ่นก็ช่วยเหลือเนาะ จั่งใดก็ต้องขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ สาวแพกับบ่าวลาวก็เพิ่นก็ดีนำหลายเหลือล้นเนาะ สาวปอก็บ่ได้ประมาท เพิ่นดีนำสาวปออีหลีเนาะ เฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้ เพิ่นสร้างช่องเพิ่นก็สร้างให้ เพิ่นก็ดีนำอีหลี สาวแพกับบ่าวลาวก็ได้ ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ สาวปอก็บ่มีหยังหลายเนาะ ตอนนี้ก็ออกมานั่งข้างนอก เพื่อจะถ่ายคลิปขอบคุณเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างในเราก็เว้าบ่ได้ คนมันหลาย ตอนนี้ก็แขวนโซ่อยู่พี่น้อง ไปล่ะพี่น้อง สบายดี